คราวนี้จะมาแต่ง คู่จิ้นเลยนะคู่ท่ากระทรวงจะเป็นหญิงหญิง ชื่อว่ามิสริ กับชิโนบุ เราจะมาแต่งรูปพวกเขาสองคนกัน แต่แป๊บนึงขอปรับส่วนสูงกันนะคะทุกคน แต่ว่าต้องปรับส่วนสูงเสร็จโอเคไหมคะ ก็ปรับส่วนสูงเสร็จไปเรียบร้อยหรือว่ามันสูงไปละ เล็กๆแล้วกันโอเคเรียบร้อยแล้วไปที่ทรงผมกันดีกว่า แต่ว่าไปตอนที่ทำทรงผมอะไรเสร็จดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันน่าจะนานอยู่เลือกทรงผมโอเคไป อ่ะทุกคนกดมาผิดอัน ก็เสร็จไปเรียบร้อยของทรงผมแต่ เปลี่ยนสีผมเป็นสีชิโนบุแล้วกัน เปลี่ยนเป็นสีมิสซิลี่ดีกว่า ชมพูเขียวเนาะ ชมพูเขียวน่าจะเหมาะ ขึ้น อาจจะเปลี่ยนเป็นสีตาแต่หาตาแป๊บนึง พี่ไม่รู้จะตาแบบไหน กดหาหาเลื่อนเลื่อนดูแล้วกันเนาะ อยากไปดูกับพี่ ที่ตันขอชิโนบุสีออกสีม่วงก็ได้ ม่วงเนาะม่วงสีม่วง ในตาสีดำมั้ง อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้ ค่อยได้ดูบ่อยแล้วใช่ไหม แต่ว่าก็ต้องทำตรงนี้เสร็จแล้วกันนะคะ